สวัสดีค่ะ รายการหมออาสากับจส100นะคะ ในวันนี้นะคะ ก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะกับอาจารย์หมอกันนะคะ เรื่องของไทรอยด์ค่ะนะคะ แต่ว่าเป็นการรักษานะคะว่าในปัจจุบันนี้นะคะว่าการรักษาการผ่าตัดไทรอยด์นั้นนะคะ มีนวัตกรรมที่เรียกว่าดีต่อคนไข้นะคะ เพราะว่าเป็นการผ่าตัดแบบผ่านกล้องส่องกล้องแบบผ่ามาแล้วไร้แผลเป็นนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะมาติดตามนวัตกรรมในเรื่องนี้กันนะคะ กับทางพันตำรวจโทนายแพทย์อังกูรอนุวงศ์ค่ะ ซึ่งอาจารย์เป็นศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ที่เราจะมาคุยในเรื่องนี้กันนะคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เรียนถามอาจารย์หมอนะคะว่าเรื่องของการผ่าตัดไทรอยด์เนี่ยนะคะ ซึ่งเดิมก่อนหน้านี้นะคะว่ามีวิธีการรักษาการผ่าตัดเนี่ยในรูปแบบไหนคะ
ถ้าเป็นในเรื่องการผ่าตัดไทรอยด์เนี่ยเมื่อก่อนสิ่งที่เราทำกันมา100กว่าปีแล้วคือการผ่าตัดแบบเปิดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผ่าตัดแบบเปิดนี่ก็จะลงแผลอยู่หน้าคอตรงนี้เลยครับ ประมาณ10ถึง20เซนติเมตรแล้วแต่ขนาดก้อน
ค่ะ
ยิ่งก้อนใหญ่ยิ่งเปิดก้อนยิ่งเปิดแผลใหญ่แต่ที่แน่ๆอย่างน้อย7ถึง10เซนติเมตรต้องมีแน่นอน ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าเวลาเราผ่าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดตามมาคือเกิดแผลเป็น แผลเป็นก็จะขวางตามแนวคออย่างนี้
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงซึ่งเป็นเพศที่ต้องการความสวยงามอย่างมากเนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่ามองเท่าไหร่อันนี้คือเป็น
ค่ะ ค่ะ
pain point หรือเป็นปัญหาหลักของการผ่าตัดไทรอยด์มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ และทีนี้เนี่ยเราก็มีการพัฒนาการผ่าตัดสองกล้องจริงๆไม่ได้เริ่มจากผมหรอกครับการผ่าตัดสองกล้องเนี่ยเริ่มมาประมาณ
ค่ะ
20-30 ปีแล้วจากทางฝั่งอเมริกาหรือฝั่งญี่ปุ่นเลยก็ตามแต่ว่าจะเป็นการลงแผลหรือลงอุปกรณ์ที่อื่นเช่นผ่านทางรักแร้บ้างผ่านทางหัวนมบ้างผ่านทางข้างๆคอบ้าง
อืม
สิ่งที่ดีคือมันจะไม่เกิดแผลที่คอแต่มันจะไปลงแผลแทนจะเกิดแผลเป็นที่อื่นเช่นที่รักแร้บ้างหรือทางหัวนมบ้างเป็นต้นนะนี่คือสิ่งที่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ประวัติศาสตร์พัฒนามาเรื่อยๆซึ่งก็ส่งผลดีต่อคนไข้มาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ย
ค่ะ อืม
เราได้เริ่มพัฒนาการผ่าตัดไทรอยด์ผ่านกล้องทางช่องปากเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นที่แรกจะว่าเป็นที่แรกของเอเชียก็ได้
ค่ะ
ก็ซึ่ง แบบนี้จะไม่มีแผลเลย 100% ครับอันนี้เราฟังคร่าวๆจะเป็นอย่างนี้ครับผม
ค่ะอาจารย์คะผ่านช่องปากบริเวณไหนอะคะอาจารย์
ลงตรงนี้แหละฮะ
ค่ะ
คือถ้าบอกว่าผ่านช่องปากเนี่ยคนทั่วไปจะคิดว่าเรา ลงแผลหรือเข้าไปในปากจริงๆเข้าไปในหลอดอาหารซึ่งไม่ใช่นะครับเราจะลงหน้าต่อล่างโทษนะฮะตรงนี้ฮะนี่ตรงนี้เลย
ค่ะ ข้างใน
หน้าต่อฟันล่างแล้วเราก็ไต่ใต้ผิวหนังบางๆลงไปหน้าต่อข้างล่างต่อผิวหนังหน้าต่อคอลงไปแล้วก็ตัดไทรอยด์ออกมาดึงออกมาครับผม
อ๋อ
มันจะไม่ใช่การเข้าปากจริงๆแต่จะเป็น
ค่ะ
เข้าช่องระหว่าง ริมฝีปากล่างกับฟันล่างมากกว่าครับ
อ๋อ
พอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์แล้วอย่างไทรอยด์ก้อนมันใหญ่แล้วดึงออกมายังไงอะคะยังนึกภาพตามไม่ออก
แผลตรงนี้มันจะลงประมาณ2เกือบ2เซนนะฮะ2เซนตรงนี้ตรงใช่ไหมครับทีนี้เวลาเราก็จะใส่อุปกรณ์เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
2-3 ชิ้นเข้าไปตัดข้างในพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการใส่ถุงพลาสติกจะเป็นถุงทางการแพทย์แล้วก็จะดึงออกมาพร้อมถุงครับซึ่งตัวถุงเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการหล่อลื่น
ค่ะ อ๋อ
มันจะทำไม่ทำให้ตัวไทรอยด์มันแตกออกมาครับผม
อืมค่ะก็เรียกว่าในปัจจุบันนี้นะคะเรื่องของการผ่าตัด ไทรอยด์เนี่ยมาใช้วิธีนี้หมดแล้วใช่ไหมคะทั่วๆไป
สำหรับผมอะฮะจะใช้วิธีนี้แทบจะ 90% เลยก็ว่าได้ที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะว่าเราคิดว่าแบบนี้ดีต่อคนไข้มากกว่าเนื่องจากเจ็บตัวน้อยฟื้นตัวไวด้วยก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่มีแผลเลยจริงๆไม่มีแผลเลย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
100% ดังนั้นหลังผ่าตัดคนไข้ก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติครับผมแล้วก็สามารถเดินไปข้างนอกโน่นนี่นั่นได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องแผลเป็นอีกต่อไปอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นการผ่าตัดส่องกล้องหมดเลยผ่านกล้องอย่างที่เห็นในมอนิเตอร์รูปภาพเนี่ยครับเราใช้อุปกรณ์ยาวๆเนี่ยผ่าตัดให้ครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยในการที่จะผ่าตัดผ่านกล้องแบบนี้นะคะอาจารย์หมอคะว่าแล้วใครจะเป็นคนตัดสินล่ะคะคนไข้เป็นคนเลือกไหมว่าเอ๊ะฉันเลือกแบบนี้ดีกว่าหรือว่าเป็นทางการแพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยอะค่ะ
จริงๆแล้วอยากจะให้มาคุยกันก่อนมากกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าหมอจะตัดสินให้หรือคนไข้เลือกแต่ว่ามันเกิดจากการคุยร่วมกันมันมีหลายปัจจัยครับอันดับแรกคือโรคของคนไข้ที่เป็น
ค่ะ
อันดับที่ 2คือขนาดด้วยเช่นถ้าขนาดมันใหญ่มากๆของผมเนี่ยจะเอาถ้าน้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ
6-7 เซนเนี่ยสามารถทำได้ ถ้ามากกว่า 6-7 เซนเนี่ยมันใหญ่เกินไปผมจะแนะนำให้ทำวิธีอื่นดีกว่าเช่นแบบเปิดหรือผ่าทับอะไรเลยก็ว่าไปแต่ถ้าจะผ่านทางช่องปาก
อ๋อ อ๋อ
ข้อจำกัดก็คือขนาดที่มันใหญ่เกินไปเรานึกสภาพเราคงไม่สามารถดึงก้อนขนาด10เซนออกจากทางนี้ได้ใช่ไหมฮะมันใหญ่เกินไปนั่นเองผมแต่ว่าข้อดีคือส่วนมากเนี่ยคนไข้ที่เป็นไทรอยด์จะรู้ตัวอยู่แล้วว่ามันมีก้อนเขามีก้อนทุกคนแล้วก็ส่วนมากเราจะเจอหน้ากระจกแล้วก็จะคลำได้หรือเห็นอยู่แล้วฮะว่ามันมีความผิดปกติซึ่งมักจะเป็นก้อนเล็กๆครับอันนี้คือข้อดีคือใครๆเขา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็จะดีเทคได้ไวแล้วก็จะมาเจอเราไวมากกว่านะครับผม
ค่ะค่ะแล้วก็ ตรงนี้นะคะเมื่อมีการที่พูดคุยกันมาพบคุณหมอแล้วก็มีการเหมือนกับวินิจฉัยร่วมกันแล้วนะคะว่าเลือกที่จะเป็นการผ่าตัดแบบผ่านกล้องแบบไร้แผลเป็นตรงนี้นะคะทีนี้ในเรื่องของการเตรียมตัวค่ะอาจารย์หมอคะว่าผู้ป่วยคนไข้เนี่ยเขาจะต้องมีเตรียมอะไรนานขนาดไหนหรือว่าอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
จริงๆแล้วการเตรียมตัวไม่ได้มีอะไรมากเลยครับก็คือ
ค่ะ
สมมุติผมนัดผ่าตัดเรียบร้อยแล้วไปเจอกันแล้วสมมุติผ่าตัดอีก1อาทิตย์นะสิ่งที่คนไข้ต้องทำคือ
ค่ะ
ห้ามเป็นหวัดแค่นั้นเองอย่าเป็นโควิด <chuckles>
<laughs> ค่ะ
อย่าเป็นหวัดเพราะว่าถ้าเกิดเป็นหวัดเนี่ยเราจะไม่สามารถใส่ท่อช่วยหายใจดมยาสลบได้อันนั้นคือที่มาที่ไปว่าห้ามเป็นหวัดเด็ดขาดเลยนะ
อ๋อ
ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเรามีการตรวจเช็กร่างกายให้อยู่แล้วก่อนผ่าตัดเช่นการเจาะเลือดเอกซเรย์ปอดนั้นทำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
แต่ที่เน้นคือห้ามแน่ๆเลยนะครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ ไปอ่านเจอข้อมูลบางส่วนนะคะอาจารย์หมอคะว่ามีข้อห้ามคือว่าผู้ป่วยเนี่ยต้องไม่เคยรับการฉายแสงบริเวณคอมาก่อนค่ะดิฉันไม่แน่ใจว่าข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงคะ
อันนั้นอาจจะไม่ใช่ 100% ถ้าเมื่อก่อนตอนสมัยทำใหม่ๆใช่แต่ว่าหลังๆมาเราก็เริ่มขยับพอฝีมือเราดีขึ้นเราก็ขยับในเคสที่ยากมากขึ้นทีนี้เราพบว่าคนไข้ที่เคยฉายแสงมาสามารถทำได้เหมือนกันทำได้เหมือนกันครับผมไม่ได้ทำไม่ได้ปัจจุบันคงมีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดเท่านั้นครับที่เป็นปัญหาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าเป็นมะเร็งสมมุติเป็นมะเร็งนะครับอาจจะเป็นมะเร็งบางอย่างซึ่งรุนแรงก็เลยทำไม่ได้มากกว่า
ค่ะ
มันจะเป็นเซลล์
อ๋อ
ชนิดที่มันรุนแรงเกินไปไม่ได้แต่ถ้าเป็นปกติต้องบอกว่าสมมะเร็งไทรอยด์เนี่ยส่วนมาก
ค่ะ
90% จะเป็นชนิด Papillary
เป็นยังไงคะ
90% ซึ่งเป็นชนิดที่ไม่ค่อยรุนแรงสามารถผ่าได้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์ที่ผ่าไม่ได้น้อยมากๆนะครับนอกจากขนาดเท่านั้นเองที่ผมกังวลเรื่องของขนาดมากกว่า
อ๋อ
แต่อย่างที่โชว์ในมอนิเตอร์นี่ทำได้สบายมากขนาดนี้ประมาณน่าจะประมาณ 4-5 เซนติเมตรอันนี้ทำได้ครับผม
โอ้โฮนี่ขนาดดูแบบว่ามันก็ใหญ่เหมือนกันแต่สามารถใช้วิธีผ่านส่องกล้องผ่านช่องปากได้
ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับ
อืมค่ะนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ยังค้างเรื่องของการเตรียมตัวที่อาจารย์หมอบอกว่านะคะว่าต้องไม่เป็นหวัดนะคะแล้วมีอะไรอย่างอื่นด้วยไหมคะต้องใช้เวลาการเตรียมตัวเนี่ย
ครับ
กี่วันก่อนที่จะถึงวันผ่าตัดอะค่ะ
จริงๆไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับผมอย่างที่บอก 1อาทิตย์ก็พอแล้วก็ถ้าเกิดทานพวกยาละลายลิ่มเลือดอะไรให้หยุดก่อน1อาทิตย์เท่านั้นเองอย่างอื่นไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษครับผม
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของบางคนกังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดฟันผุหรือมีติดเชื้อในช่องปากก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายฟันผุก็ผ่าได้ครับไม่ต้องไปเจอหมอฟันก่อนก็ได้
อ๋อ โอ้โฮมัน
เพราะว่าเราไม่ได้ยุ่งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วสังเกตสิ่งที่เราเข้าคือเข้าข้างหน้าต่อฟันล่างเราไม่ได้แตะฟันเลยดังนั้นฟันไม่เกี่ยวนะครับ
ค่ะ อืมก็คือว่าอย่าเป็นหวัด <chuckles> อย่าเป็นหวัด
อย่าเป็น
เท่านั้น
อย่า
อย่าเป็นโควิดอย่าเป็นหวัดนะคะส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้รบกวนการผ่าตัดแต่อย่างใดนะคะทีนี้
ครับ ที่ ครับ
ในการผ่าตัดมันใช้เวลานานขนาดไหนอะคะใช้เวลาในการผ่าตัดตรงนี้แล้วก็หลังจากที่ผ่าออกมา
จริงๆ ในขั้นตอนการผ่าตัดจริงๆอะขึ้นอยู่กับขนาดก้อนนะครับ
ค่ะ
เร็วที่สุดที่ผมทำคือ30นาทีอันนี้คือก้อนเล็กๆนานที่สุดที่เคยทำคือประมาณ5ชั่วโมงแต่ว่าก้อนแบบใหญ่มากๆอันนั้นคือสมัยที่เราทำใหม่ๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะก้อนเขาใหญ่เกินไปแล้วเราฝืนตัวเองเกินไปทำสำเร็จนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
จากนั้นมาพอเรามีฝีมือดีขึ้น skill ดีขึ้นเวลาก็ลดลงเรื่อยๆปัจจุบันเฉลี่ยประมาณ1ชั่วโมงครับที่ทำ
ค่ะ 1 ชั่วโมงคือ
ประมาณ สำหรับขั้นตอนการผ่าตัด
เข้าไป
ใช่ประมาณชั่วโมงเนี่ยมากสุดชั่วโมงครึ่งไม่เกิน2ชั่วโมงณปัจจุบันนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังผ่าตัดก็อยู่โรงพยาบาล2คืน
อืมค่ะ ค่ะ
2แล้วก็กลับบ้านจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่คืนเดียวก็ได้แต่ส่วนมากคนไทยอยากอยู่โรงพยาบาลนานๆ
ค่ะ
<chuckles> เข้าใจแต่ส่วนมากแล้วเราอย่างน้อย24ชั่วโมงอยู่ในโรงพยาบาลก็พอนะครับหลังจากนั้นมีคนถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างงี้
<laughs> ค่ะ อา
ผ่าตัดผ่านปากแสดงว่าเขาต้องกินไม่ได้ไปอีกนานใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่
อาใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
หลังผ่าตัดเนี่ยให้คนไข้ทานนมทานพวกซุปอะไรได้เลยหลังผ่าตัดนะครับส่วนเช้าวันรุ่งขึ้นทานเป็นข้าวต้มได้อีกวันหนึ่งเป็นอาหารปกติได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่
ค่ะ
คือ
ก็คือไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับเรื่องของการเคี้ยวอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ามันเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่ามันในช่องตรงฐานของฟัน
มันจะค่อน มันไม่ได้เกี่ยวเท่าไร มันอาจจะมีความรู้สึกตึงชาๆบ้างตึงๆบ้างบวมๆบ้างแต่สามารถทานอาหารได้ตามปกติครับผม
ค่ะ อืม โอ้โฮเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีมากสำหรับผู้ป่วยเลยนะคะว่าใช้เวลาไม่นานมากแล้วก็เหมือนกับ
ใช่
ฟื้นตัวเร็วด้วยไม่ได้รบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่
อืมค่ะ
ผมก็จะบอกว่าใช้คำว่าเจ็บน้อยกว่าที่คิดสำหรับคนไข้ทุกคนที่มาพูดถึงเพราะว่าเวลาเราบอกว่าผ่าตัดผ่านช่องปากทุกคนปากเวลาเราเป็นอะไรนะ
<chuckles>
ไปถอนฟันเขาก็จะปวดมากใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยไม่เหมือนกันน้อยกว่าเยอะเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วมันก็ไม่ได้มีแผลอะไรเลยใช่ไหมคะ
แผลภายนอกไม่มีแต่ภายในมันจะมีแผลที่ถูกเย็บอยู่แล้วครับจะเป็นไหมละลายอยู่ข้างในตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งระยะเวลาของไหมละลายเนี่ยใช้เวลาละลายเสร็จสิ้นกระบวนการประมาณ30วัน แต่ว่าประมาณ7วันมันก็ติดหมดแล้วครับมันติดแล้วก็แข็งแรงครับอือฮึ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วแบบนี้สามารถที่จะแปรงฟันได้ไหมคะอาจารย์หมอ
แปรงได้ครับแต่ว่าเราแนะนำว่า1อาทิตย์แรกเนี่ยให้บ้วนปากไปก่อนบ้วนปากแล้วก็ พอผ่าน1อาทิตย์ไปให้เริ่มแปรงฟันได้
ค่ะ
ครับ
อ๋อ ก็เรียกว่าโอ้ดีดีมากต่อผู้ป่วยเลยนะคะว่าใช้เวลาน้อยลงแล้วก็เรื่องของอาหารหรือว่ายาอะไรต่างๆที่มันจะมีผลต่อหลังจากการผ่าตัดมีข้อห้ามอะไร ตรงนี้ไหมคะ
หลังผ่าตัดเนี่ยช่วงประมาณ 2-3 วันแรกเราจะห้ามกินอาหารร้อนจัดเฉยๆนะครับเพราะว่าร้อนจัดทีมันไปเขาเรียกว่ามีเส้นเลือดอะไรที่เราผูกไว้ข้างในอะครับมันยังไม่แข็งแรงเพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะทำให้แบบเส้นเลือดมันปริได้ดังนั้นร้อนจัดไม่ให้กินนะครับแค่นั้นเองแล้วก็พยายามอย่าไอแรงเกินไป
ค่ะ
การไอแรงการใช้มือไปนวดเนี่ยเป็นข้อห้ามเพราะว่าทำให้เส้นเลือดปริแตกได้ในช่วงประมาณ3-4วันแรกแต่หลังจากนั้นก็ตามปกติแหละครับผม
อ๋อ ค่ะ
ส่วนอย่างอื่น
อ๋อ
ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รับประทานยาก็จะมียาแก้ปวดแล้วก็มียาฆ่าเชื้อประมาณ5วันแรกก็เพียงพอครับก็พูดง่ายๆเหมือนไปถอนฟันเหมือนเป็นหวัดธรรมดา
ค่ะ เออ
กินยานิดๆหน่อยๆครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วในเรื่องของการเข้าถึงการรักษาค่ะอาจารย์หมอว่าสำหรับผู้ป่วยเนี่ยคือทุกสิทธิ์ที่เขามีสิทธิ์สิทธิ์30 บาทประกันสังคมอะไรมันครอบคลุมตรงนี้ไหมคะ
จริงๆแล้ว30 บาทหรือประกันสังคมหรือข้าราชการก็แล้วแต่นะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้ก็จะเบิกได้ส่วนหนึ่งอยู่แล้วแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินบางส่วนที่มันเบิกไม่ได้ที่อาจจะต้องจ่ายเพิ่มซึ่งถ้าเป็นที่โรงพยาบาลตำรวจก็จะประมาณ10,000
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
บาท10,000 บาท นะที่ต้องจ่ายเพิ่มที่เหลือก็ผลักไปให้สิทธิ์หมดแต่ว่า30
ค่ะ
บาทประกันสังคมเนี่ยมันจะต้องเป็นของโรงพยาบาลตำรวจเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นของที่อื่นเนี่ยอาจจะต้องรบกวนให้ส่งตัวมาให้โรงพยาบาลต้นสังกัดส่งตัวมาแล้วก็จะใช้สิทธิ์ได้ครับผม
อ๋อ อ๋อก็เรียกว่าทุกคนก็น่าจะเข้าถึงการผ่าตัดแบบนี้ที่ดีต่อผู้ป่วยน่าจะเข้าถึงตรงนี้ได้
ใช่ ใช่
อืมค่ะ แล้วก็เรียกว่าแล้วทุกวันนี้ที่โรงพยาบาลตำรวจในการที่คิวในการที่มารับการรักษา <chuckles> ไม่ทราบว่า มากขนาดไหนคะเรื่องของไทรอยด์อะค่ะ
โอ้โฮมหาศาลต้องบอกว่าคนไข้ walk in หรือเดินเข้ามาเพราะเรื่องผ่าตัดส่องกล้องไทรอยด์ที่โรงพยาบาลเราเนี่ย เยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้คิวผ่าตัดตรงนี้ผมอยู่ประมาณ กลางปีเรียบร้อยแล้วประมาณกรกฎาสิงหาไปแล้วครับตอนนี้ครับ
จากตอนนี้เนี่ยนะคะอาจารย์หมอคิวไปถึงกลางปีแล้ว
สมมุติคนไข้มาพรุ่งนี้ ถ้าจะผ่ากลางปี
ค่ะ
กลางปีจริงๆเพราะว่าได้รับความนิยมมากอย่างที่บอกนะครับ 90%ของการของผมตอนนี้กลายเป็นไทรอยด์ส่องกล้องไปแล้วนะครับเพราะว่าคนไข้หลั่งไหลจากทั่วสารทิศแต่ว่า
โอ้ ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้ไป ให้ความรู้แล้วก็สอนแก่หมอทั่วประเทศไทยมันจะมีบาง center ที่เขาสามารถทำได้อยู่ นะครับจริงๆใกล้บ้านก็ได้เช่นแบบที่เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
มหาราชอะไรเงี้ย ที่มหาสารคามหาดใหญ่
อ๋อ ค่ะ
ขอนแก่นก็จะมีโรงพยาบาลที่ใหญ่ๆของแต่ละภูมิภาคที่ทำได้อยู่จริงๆแล้วไปที่นั่นก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็สอนมากับมือทุกคนทำได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
<chuckles>
เห็นว่าในภูมิภาคอาเซียนด้วยไหมคะใช่ไหมคะอาจารย์หมอที่ก็ได้มาเรียนรู้นวัตกรรมอันนี้กับที่โรงพยาบาลตำรวจอะค่ะ
ใช่ครับต้องบอกว่าทั่วโลกมากกว่าทั่วโลกมากกว่าว่าผมเดินสายไปสอนทั่วโลกแล้วก็มีหมอจากทั่วโลกมาดู
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วทำได้ทุกทวีปครับณตอนนี้นะฮะ
อื้อฮือ
ก็จะเป็น ประมาณ43ประเทศที่ทำได้ก็จากเข้ามาดูงานที่เราด้วยแล้วก็ผมไปสอนด้วยนะครับก็นับว่าเป็นการส่งออกเทคนิคการผ่าตัดของเมืองไทยไปให้เขานะครับได้รับความนิยมอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ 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 ยังไม่ได้ถามอาจารย์หมอว่าในการผ่าตัดแบบส่องกล้องที่ไร้แผลเป็นนี่มันมีอะไรที่เป็นอันตรายต่อ บางคนไหมคะว่าอาจจะแบบเหมือน 0.001% ที่ต้องระวังเป็นพิเศษอะค่ะ
ในบางกรณีจริงๆแล้วผมก็ไม่ ทุกการผ่าตัด สิ่งที่ต้องระวังคือผลข้างเคียงหรือเขาเรียกว่าการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วอย่างถ้าของไทรอยด์เนี่ยก็จะมีการบาดเจ็บต่อเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกล่องเสียง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเปิดหรือส่องกล้องมันเกิดขึ้นได้เสมอนะฮะ
อืมค่ะ
เราให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยกว่า 5% สมมุติ100 คนอาจจะมีประมาณ5คนที่เกิดการบาดเจ็บต่อเส้นประสาทเนี่ยทำให้เสียงแหบหลังการผ่าตัดได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่า 5% เนี่ยจะเป็นการบาดเจ็บชั่วคราวนั่นหมายความว่าเขาก็จะเสียงแหบชั่วคราว นะครับ
อ๋อ
ซึ่งประมาณ 3-4-5 เดือนก็กลับมาปกติหมดเกิดจากการที่บางทีเส้นประสาทเขาไป เขาว่ามีภาวะพังผืดติดกับไทรอยด์มากเกินไปซึ่งเราจะต้องเลาะเส้นประสาทลงทำให้เขาเสียงแหบได้ แต่ในบางโรงพยาบาลใหญ่ๆเช่นที่โรงพยาบาลตำรวจปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีใหม่เขาจะเรียกว่าตัวติดตามเส้นประสาทเราไปแตะปุ๊บดังฟ้องเลยว่านี่คือเส้นประสาทจะทำให้เราระวังมากขึ้นเป็นเทคโนโลยีค่อนข้างใหม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
จะมีในโรงพยาบาลใหญ่
อ๋อ
จะทำให้การผ่าตัดไทรอยด์ค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็จำนวนเปอร์เซ็นต์นี่มันก็ค่อนข้างน้อยมากนะคะในที่สำหรับบางคนที่ มีความพิเศษของร่างกายนะคะแล้วก็ ตรงนี้ค่ะอาจารย์หมอคะว่าที่อาจารย์หมอได้พูดถึงว่าจำนวนผู้ป่วยที่มารับการรักษาคิวยาวไปถึงกลางปีเนี่ยที่เป็นแบบนี้เพราะว่าอาการเจ็บป่วยนี่มันมาจากกรรมพันธุ์หรือว่าการที่เขาใช้ชีวิตประจำวันที่เรื่องของการรับประทานอาหารหรือว่าอะไรต่างๆอะค่ะมันเกิดจากอะไรอะคะ ถึงจำนวนเนี่ยเยอะขนาดนั้น
จริงๆ กรรมพันธุ์กับไทรอยด์มีโอกาสเป็นไปได้แต่น้อยนะ
ค่ะ
ปัจจุบันเราไม่ค่อยนับว่ากรรมพันธุ์เท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาหารการกินแน่นอนแล้วก็การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ความเครียดก็มีผล สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าอาจจะส่งผลได้อย่างเยอะเลยก็คือการทานผักบางอย่างเช่นกะหล่ำปลีดิบ
ค่ะ
ตระกูลกะหล่ำทั้งหลายบรอกโคลีหรืออะไรก็ตามที่หน้าตาเป็นรูปกะหล่ำอะครับอันนั้นมันจะมีสารบางตัวซึ่งกระตุ้นทำให้
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวเนื้องอกของไทรอยด์โตขึ้นได้เหมือนกัน นะครับก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งถ้าจะทานก็ทานให้สุกไปเลยอย่าไปทานดิบนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
อา
กะหล่ำปลีดิบ
ก็อีก
ค่ะ
ใช่ๆกะหล่ำปลีดิบบรอกโคลีคือหน้าตาเป็นกะหล่ำหรือมีคำว่ากะหล่ำอยู่อันนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าพยายามอย่าทานดิบมากกว่าอยากให้ทานสุกๆนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
ปัจจุบันอาจจะเจอน้อยแล้วแต่อาจจะมีบางพื้นที่เช่นในคนที่ขาดไอโอดีน
อืม
อย่างเช่น ห่างไกลบนภูเขาสูงๆมากๆซึ่ง การคมนาคม
ค่ะ
อาจจะเจอได้อยู่นะครับซึ่งบางทีมาแบบคอโตเยอะๆอะไรเงี้ยครับก็คือบางคนอาหารทะเลไอโอดีนเจอได้ในอาหารทะเลไม่ใช่ในเกลือเนาะ
ค่ะ อืม
แต่บางคนไม่ชอบก็มาเหมือนกันก็ยังเจออยู่นะครับในเมืองไทยก็ยังเจอ
ค่ะ อืม
อาจจะเป็น 2ปัจจัยที่เราค้นพบว่าพิสูจน์แล้วว่ามีผลอย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ
ยังพิสูจน์ไม่ได้ชัดเจนแต่ว่าอาจจะส่งผลบ้างความเครียดหรือมลภาวะต่างๆก็มีนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะมลภาวะนี่หมายถึง PM 2.5เหรอคะอาจารย์
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับทั่วๆไป PM 2.5 สารบางอย่างอะไรเงี้ยอย่างถ้าเกิดในเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นอันตรายเพราะว่า เขามีเปอร์เซ็นต์ของมะเร็งไทรอยด์เยอะมาก 90%
ค่ะ
เช่น มีคน100คนมีก้อนที่คอ
ค่ะ
90% หรือ90คนจะเป็นมะเร็งเสมอ อันนั้นคือเกาหลีญี่ปุ่นนะสาเหตุเพราะอาจจะเกิดจากพวกเขาเรียกว่าระเบิดปรมาณูเมื่อก่อนก็ได้ท
อืม ค่ะ อี่ืม ฮิโรชิมา
ทำให้เกิด ใช่ใช่ครับแต่เมืองไทยโชคดีครับไม่มีอะไรอย่างงั้น
ค่ะอืม ค่ะ
คนก็เลยน้อยอยู่ประมาณ10
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันที่เป็น
ค่ะ ค่ะแล้วเรื่องความเครียดล่ะคะอาจารย์หมอมันเปอร์เซ็นต์มันขนาดไหนอะคะ
มันยังไม่ได้พิสูจน์ชัดเจนว่าเป็นสาเหตุหลักนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีผลทางอ้อมก็ได้นะครับผม
ค่ะ อืมค่ะ ก็วันนี้ก็เรียกว่าได้ความรู้อย่างครบถ้วนนะคะมีอะไรที่คุณหมออยากจะฝากถึงทุกๆคนไหมคะในการที่จะใช้ชีวิตหรือว่าดูแลร่างกายของตัวเราเองอะค่ะ
ดีที่สุดคือเนื่องจากผมว่าทุกคนอยู่หน้ากระจกตอนเช้าอยู่แล้วใช่ไหมครับเห็นอยู่แล้วเราส่องกระจกแปรงฟัน
ค่ะ
ดูคอสักนิดหนึ่งก็ได้ครับว่ามีก้อนมีอะไรแบบนูนๆขึ้นมาไหมหรือใช้มือไปคลำหน่อยหนึ่งทุกเช้าก็จะช่วยได้เยอะนะครับถ้าเกิดมีปัญหาก็รบกวนไปหาหมอใกล้บ้านก็ได้ครับจะได้อย่างน้อยทำอัลตราซาวนด์
ค่ะ ค่ะ
จะดูว่ามีอะไรที่คอหรือเปล่านะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์หมอมากเลยนะคะ
ครับผม ครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นะคะก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมนะคะการผ่าตัด ผ่านกล้องนะคะการผ่าตัดไทรอยด์ผ่านกล้องแบบไร้แผลเป็นนะคะซึ่งก็เรียกว่านะคะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเนื่องจากว่าพอผ่าตัดเสร็จนะคะอีกไม่กี่วันก็สามารถที่จะมาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะคะแล้วก็ใน สัปดาห์ต่อไปนะคะเราก็มาติดตามกันต่อค่ะนะคะกับช่วงของหมออาสากับจส100ค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ